หา กระแป้ง
ปูตาย
น้ำฝั่งโขงครับตาม ลำน้ำโขง หาปู ปู
ปูตาย
ปูตายอู้ ปู
ปูใหญ่
เออปูจับเลยโอ้ยหนีบมือเลยมึงไงมึงไงมึงไงเออ
ฮะ
เออ
อะไร
มันตายอยู่บ่
ฮัลโหล
เออ กระดองแตกเออเอาใส่ไว้อันนี้ เอาใส่หาแนวไหน งัดหินบ่ โอ้งัดเอาน้ำหิน เขาเอิ้นหยังกระแป้งหรือกระปูหยัง
กระแป้งครับ
กระแป้ง กระแป้ง อีกใส่ตับครับ
จงน้
เดินนั่นตับมาหากระปูอ่ากระแป้งน้ำฝั่งโขง ใช่ล่ะ งัดเอาน้ำหิน เปิดงัดเอาน้ำหินพี่น้อง
ฮะ
โอ้ยเอาของอ้ายมาเบิ่งเอาไว้ไว้นี่นี่นี่เบิ่งอ้ายเห็นแล้วนั่นเบิ่งก้อนใหญ่ขึ้นบ่นี่เอางัดเบิ่ง เฮ้ยอยู่ไส นี่หันบ่เบิ่ง โอ้ได้อีกแล้วครับพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว พี่นึงหลืบหินหาเอาน้ำหลืบหินเลยนี่ มันงัดบ่ขึ้นนี่มันก้อนใหญ่เด้อน่ะ เอา เอาดันนุกเกอร์ดัน ดันซอยอ้ายจิล่ะ เอ้ย เออเอาดัน ดันขึ้นหินนั่นเอา เออ
ใส่อยู่ใส่แล้วมันสิทับได้ลูก
เออ เฮ้ยกำลังจกอยู่นี่ เออหนีบมือบ่
เอาให้น้องแน่เอาให้น้องแน่ตัวนึงนั่น
<laughs> เออ ก่อน ไปละไป เฮ้ยได้ลงมาแล้ว
หาหน่อยหาหน่อยหาหน่อย
ได้ลงมาแล้ว หาหน่อยหาหน่อย
หน่อยไว้ไว้ไว้เดี๋ยวให้
เออ กระแป้ง
เอาคนหน่อยเอาเลย
เอาเฮ็ดจะได้เอาครับ
ขอหน่อยขอหน่อยสวัสดีครับก่อน
ครับ
เออ
เอา หาเอาใส่ละ
ลูกตั้งน้ำ
เออ
เอาไปถอด